ปะทะสนั่นชายแดนนะคะ ไทยยิง เอฟ สิบหก ตอบโต้กัมพูชาประชาชนอพยพนับหมื่นค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือรายงานสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาล่าสุดนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ บรรยากาศตึงเครียดปะทุขึ้นอีกครั้งนะคะ เกิดการปะทะกันอย่างรุนแรงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะพื้นที่ใกล้ปราสาทตาเมือนธมนะคะ และก็ช่องอานม้าจังหวัดสุรินทร์มีการใช้ทั้งปืนเล็กปืนกลหนักและจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จากฝั่งกัมพูชานะคะทำให้เกิดเสียงระเบิดดังกึกก้องทั่วแนวชายแดนค่ะ และล่าสุดนะคะ ฝ่ายไทยได้ส่งเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ขึ้นบินตอบโต้นะคะ เป้าหมายคือฐานยิงจรวดของกัมพูชา และพื้นที่ที่มีการเคลื่อนไหวของกำลังพลศัตรูนะคะ ซึ่งทางกัมพูชาได้ออกแถลงการประณามไทยว่าละเมิดอธิปไตยอย่างรุนแรงค่ะรายงานล่าสุดนะคะ ระบุว่าทหารไทยบาดเจ็บแล้วอย่างน้อยสองนายนะคะ และพลเรือนไทยเสียชีวิตแล้วสองรายค่ะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บกระจายตามหมู่บ้านชายแดนนะคะ ทางการไทยนะคะ เร่งอพยพประชาชนกว่า สี่หมื่น คนจาก แปดสิบหก หมู่บ้านเข้าไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราว โดยเฉพาะในจังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะ และที่สำคัญนะคะ รัฐบาลไทยประกาศปิดด่านทุกแห่งตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา และลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตทันทีค่ะขณะที่กัมพูชานะคะก็ออกมาตอบโต้ด้วยการเรียกทูตกลับเช่นกันนะคะทำให้สถานการณ์เข้าสู่ภาวะความไม่แน่นอนขั้นสูงสุดค่ะ เบื้องหลังความขัดแย้งนี้นะคะมีสาเหตุจากการอ้างกรรมสิทธิ์พื้นที่รอบเขาพระวิหาร และการวางระเบิดชายแดนนะคะ ซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างกล่าวหากันว่าเป็นผู้เริ่มก่อนค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ ขณะนี้ชายแดนไทยกัมพูชายังอยู่ในภาวะตึงเครียดขั้นสูง ขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดและปฏิบัติตามประกาศของทางราชการอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตนเองและครอบครัวค่ะ สงครามนะคะไม่มีวันให้คำตอบที่ดีค่ะ มีแต่ความสูญเสียทุกฝ่าย สิ่งที่เราทำได้คือภาวนาให้เสียงปืนเงียบลงโดยเร็ว และให้ทุกฝ่ายหันหน้ากลับมาพูดคุยกันบนโต๊ะเจรจา เพราะไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าสันติภาพและก็ชีวิตของประชาชนค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆนะคะ ฝากกดติดตามช่องกรลี่นิวข่าวสด เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ